นักเทคนิคการแพทย์ดีเด่น ด้านการบริการทางวิชาชีพ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเทคนิคการแพทย์ สาธิต เทศสมบูรณ์ สำเร็จการศึกษาวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาเทคนิคการแพทย์ คณะสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์ระดับโมเลกุลทางจุลชีววิทยาทางการแพทย์ และวิทยาภูมิคุ้มกัน คณะสหเวชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นอกจากนี้ยังผ่านการอบรม หลักสูตรนักบริหารระดับต้น สภากาชาดไทย รุ่นที่ ยี่สิบหก หลักสูตรนักบริหารระดับกลางของกระทรวงมหาดไทย รุ่นที่ สามสิบ นักเทคนิคการแพทย์ สาธิต เทศสมบูรณ์ บรรจุเป็นนักเทคนิคการแพทย์ ณ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จากนั้นเป็นหัวหน้าภาคผู้ชำนาญการ หัวหน้าภาคผู้ชำนาญการพิเศษ และหัวหน้าภาคผู้เชี่ยวชาญ โดยในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับรางวัล บุคลากรดีเด่นระดับองค์กรสภากาชาดไทย ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านงานบริการโลหิตส่วนภูมิภาค ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย นักเทคนิคการแพทย์สาธิต เทศสมบูรณ์ มีบทบาทสำคัญในการออกแบบระบบการทำงานของอาคารสำนักงาน เพื่องานบริการโลหิตทั้งในและต่างประเทศ ริเริ่มนำปัญญาประดิษฐ์มาประยุกต์ใช้ในการบริการโลหิต พัฒนาโปรแกรมการจ่ายน้ำยา ผลิตภัณฑ์ การบริหารจัดการตัวอย่าง การรายงานผลตามกฎหมาย พี ดี พี เอ ให้แก่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติทั่วประเทศ นอกจากนี้ยังเป็นผู้ให้คำปรึกษา คำแนะนำ รวมถึงการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น เกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์โลหิต ในการตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการ แก่นักเทคนิคการแพทย์โรงพยาบาลต่างๆ เป็นวิทยากรฝึกอบรม ให้ความรู้การบริการโลหิตแก่นักเทคนิคการแพทย์ในงานประชุมวิชาการต่างๆ ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับระบบคุณภาพงานบริการโลหิต และระบบคุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบห้า ไอ เอส โอ หนึ่งห้าหนึ่งแปดเก้า เวอร์ชัน สองพันสิบสอง และ ไอ เอส โอ หนึ่งห้าหนึ่งเก้าศูนย์ เวอร์ชัน สองพันยี่สิบ เป็นผู้ริเริ่มแนวทางการจัดหาโลหิตแบบบูรณาการ สร้างความร่วมมือในเขตบริการสุขภาพเครือข่าย หก จังหวัด เพื่อการจัดหาโลหิตอย่างมั่นคงและยั่งยืนของภูมิภาค การบริหารปริมาณโลหิตและส่วนประกอบโลหิตระหว่างภาคบริการโลหิตแห่งชาติ ด้วย Google Spreadsheet และการพัฒนาการจัดการโลหิตของจังหวัดนครสวรรค์ นักเทคนิคการแพทย์ สาธิต เทศสมบูรณ์ เป็นผู้มีความสามารถและมีวิสัยทัศน์ในการบริหารงานและบริการวิชาชีพ โดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ นับเป็นต้นแบบของการครองตน ครองคน ครองงาน เกิดประโยชน์ต่อสังคมวงกว้างอย่างแท้จริง สมาคมเทคนิคการแพทย์แห่งประเทศไทย ในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ จึงมีมติเป็นเอกฉันท์ เห็นสมควรมอบโล่เชิดชูเกียรตินักเทคนิคการแพทย์ดีเด่น ผู้สร้างความเข้มแข็งให้กับวิชาชีพเทคนิคการแพทย์ แก่ นักเทคนิคการแพทย์ สาธิต เทศสมบูรณ์ เพื่อเป็นเครื่องแสดงเกียรติคุณให้ปรากฏสืบไป
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางสมาคมเทคนิคการแพทย์เป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้ให้เกียรติมอบรางวัลนักเทคนิคการแพทย์ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ในการทำงานนั้นแน่นอนแผนก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ แต่การที่ลงมือทำหรือเริ่มต้นลงมือทำนั้นเป็นสิ่งสำคัญกว่านะครับ เพราะว่าเราทุกคนรู้อยู่แล้วครับ เราจะความยากที่สุดของการจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นคือการเริ่มต้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราคิดจะทำอะไรนะครับ สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดคือต้องลงมือทำนะครับ ก็สิ่งนั้นต่อมาก็จะเกิดความสำเร็จตามมานั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกทุกท่านเลย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่หล่อหลอมสิ่งต่างๆนะครับ หล่อหลอมตัวผมเป็นผมในปัจจุบันนะครับ ตั้งแต่พ่อแม่นะครับ ครูบาอาจารย์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ เพื่อนร่วมงานที่เกี่ยวข้องต่างๆครับ แน่นอนถึงแม้ว่าวันนี้ผมจะได้รับรางวัล แต่ทุกท่านก็ทราบดีนะครับ ว่าการจะสำเร็จงานสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้น ไม่ได้เกิดจากบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ แต่ต้องเกิดจากความร่วมมือของหลายคนนะครับ ร่วมมือกันทุกระดับนะครับ ทั้งภายในองค์กรและภายนอกองค์กรนะครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในการประกอบวิชาชีพเทคนิคการแพทย์และมีความสุขในชีวิตการงานครับ สวัสดีครับ